สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ผู้จัดการแพรวธิดานะครับ เพจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเนี่ยเขาก็ได้ลงไว้นะว่าผู้จัดการแพรวธิดานะครับกล่าวว่าเป็นสองคู่พระนางที่ประทับใจมากเมื่อคืนนะครับจากซีซั่นสอง อี พี ห้า ในเสียงวิหคเธียเตอร์นะครับ แพรวธิดาโอ๊ตฉลองชัย ปริมธัญพร ท็อฟฟี่เอกดนัยเป็นไลฟ์ที่ผู้จัดการชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ประทับใจสุดๆในความสามารถของทุกคนจริงๆตั้งแต่ผู้กำกับผู้เขียนบทโดยบอสนุและพ่อพญาเสียงวิหก พระเอกออสบุญชรินไปถึงพระนางคู่หลักสามคู่นะครับพร้อมกำเนิดฉายแสงดาวดวงใหม่ที่น่าจับตามองแล้วก็น่าจับตาในเรื่องของความสามารถเลยนะครับพระเอกโอ๊ตฉลองชัยนางเอกแพรวธิดาพระเอกไก่กนกพลนางเอกมิ้นท์ลลิตาพระเอกท็อฟฟี่เอกดนัยนางเอกปริมธัญญาพรและนักแสดงทุกคนเก่งมากจริงๆแม่พัดแม่พญาพูดถึงบทบาทส่งอารมณ์ได้อย่างไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะครับแม่ปานปานดำค้ำคูณแม่พญาคนใหม่ของเสียงวิหกนกพงศกร พระเอกดนหนุ่มน้อยผู้ช็อต feel อยู่ด้วยกันมาฤดูกาลหนึ่งแล้วนะฮะเพิ่งรู้ว่าน้องตลกมากๆไลฟ์นี้ทำเอาผู้จัดการนั่งดูไม่ติดเก้าอี้เลยได้ร้องไห้ได้หัวเราะครบรสสนุกมากๆดูซ้ำอีกหลายรอบนักแสดงปีนี้เล่นถึงทำถึงพัฒนาได้อีกมากจริงๆเลยนะครับมากๆเลยนะทุกคนคิดถึงเวทีใหญ่แล้วชุดเพชรนี่มีมนต์ขลังมีเสน่ห์มากๆอยากดูอิทธิพลคนชั่วช้าน้ำตาโสเพณีแล้วล่ะขนาดละครสั้นเล็กๆเสียงวิหกยังทำถึงขนาดนี้ลำเรื่องใหญ่บนเวทีต้องสุดๆกว่านี้อีกร้อยเท่าแน่นอนกำไรคนดูคุ้มค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับจากผู้จัดการแพรวธิดานะฮะ ก็เรียกได้ว่า แฟนคลับยอมรับในความสามารถนะครับแล้วก็ทุกๆท่านที่เข้าไปร่วมรับชมเนี่ย เขาประทับใจมากๆเลยนะครับร้องเพลงก็น่ารักคู่กันเป็นอะไรที่สุดๆไปเลยนะครับที่สุดของที่สุดเลยนะฮะปีนี้สนุกครบรถนะครับสนุกครบรถจริงๆนักแสดงทุกคนเก่งกันมากๆสุดยอดเลยนะครับบอสนกคงจะได้เป็นผู้กำกับเต็มตัวแล้วพระเอกนางเอกเล่นดีปานนี้ แถมตัวโกงก็เล่นถึงคักนะโอ้โห แจ๋วจริงๆเลยที่สุดนะ แต่ละท่านนะครับก็เข้ามากล่าวนะครับ ทุกคนก็บอกความรู้สึกนะว่า ทุกคนทำถึงมากๆแล้วก็เล่นดีมากๆนะยอมรับฝีมือของทุกท่านจริงๆนะครับเรียกได้ว่าจับคู่ได้ลงตัวมากๆเลยนะพี่ข้าว จับคู่แบบนี้ปังแน่นอนนะครับนะ งานนี้ได้ ผู้จัดการแพรวธิดาเข้ามาตอบคำถาม เอฟ ซี เลยนะครับว่า สาม คู่ที่ perfect มากเมื่อคืน เคมีพอดีกันมากๆ แบบไม่น่าเชื่อ คู่ที่พี่เซอร์ไพรส์มากๆ คือท็อฟฟี่กับปริมอ้าวคือดีมิ้นท์กับไก่คือทันกันมาก ดูแล้วอร่อยแซ่บลลิตาคือทำถึงทำดีนั่นเองนะครับนะแฟนคลับก็ชื่นชมกันไปทุกคนคือพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ แล้วก็มีหลายท่านบอกเลยนะว่าขออีกสักสามคู่นะนะเบนซ์นนนีไอซ์พิงค์หมูหยองเวฟอะไรอย่างนี้นะครับนะผู้จัดการแพรวธิดานะครับก็ตอบกลับไปเลยนะครับว่าแล้วแต่ผู้ใหญ่แล้วแต่บทค่ะกำหนดให้ถูกใจไม่ได้เลยนะก็ต้อง กำกับตามบทนะครับก็ต้องเล่นไปตามบทนะยังไงก็ request ได้นะครับงานนี้เรียกได้ว่าต้องมีการอัปเดตแล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและผิดพลาดประการใดตรงนี้ก็เดี๋ยวทางหมอลำเสียงวิหกเขาก็จะพัฒนาเอาจุดด้อยมาพัฒนาเป็นจุดเด่นแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ